สวัสดีครับพบกับช่องหมอซันไพ่ทาโร่159ดวงชะตาฟ้ากำหนดสิ่งดีๆถูกกำหนดไว้แล้วคลิปนี้เรามาย้ำดวงชะตาของคนลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจกันนะครับผมครับใครอย่าคิดลองดีอาถรรพ์กากบาท X ตรงกลางหัวใจนะครับมันเป็นลักษณะนะครับเขาเรียกว่าความสามารถพิเศษของคนลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจอยู่แล้วนะครับลักษณะภายในจิตใจของท่านใครอย่าคิดลองดีนะครับคลิปนี้เราเป็นการ pick a card โดยการเลือกไพ่ขึ้นมาย้ำดวงชะตาดูเหตุการณ์ของคนลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจนะครับ หมอซันจะเปิดไพ่ดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับคนลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจนะครับดวงชะตานะครับใครอยากคิดลองดีบ่งบอกได้เลยว่าถ้าดวงชะตาท่านเกิดความอาฆาตแค้น รู้สึกว่า มันเหยียดหยามจิตใจของเราหรือว่าโดนใครทำร้ายภายในจิตใจนะครับผมเราจะไล่เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น นะครับดูซิว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นหมอซันจะเปิดไพ่ดูนะครับไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการประดิษฐ์ประดอยค่อยๆเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับเรื่องราวต่างๆของอาถรรพ์กากบาท X สิ่งดีๆบังเกิดขึ้นกับตัวท่านท่านจงตั้งสติให้มั่น นะครับตั้งสติให้มั่นอย่าคิดนะครับผมที่จะคิดเขาเรียกว่าประหารใครบางคน นะครับผมในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันผ่านพ้นไปหมดแล้วนะแน่นอนครับเป็นเรื่องปกติของคนลายมือกากบาท ที่จะเจอเรื่องราวเขาเรียกว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวเร้นลับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่จะต้องเจอศัตรูสำหรับตัวท่านต้องมีอยู่แล้วถ้าบอกว่าคนลายมือกากบาทไม่มีศัตรูเลยไม่จริงครับ เส้นที่วิ่งตัดผ่านการมาบรรจบกันบ่งบอกได้เลยว่าดวงชะตาชีวิตต้องเจอปัญหาแน่นอนนะครับเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแต่ว่าต่อแต่นี้ไปนะครับผมเราจะดูเหตุการณ์ไล่ตั้งแต่ณวันนี้คล้ายกับการเปิดไพ่ pick a card นะครับดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับแต่หมอซันเป็นคนเปิดให้ท่านนั่นเองนะครับดวงชะตาท่านเปิดคลิปนี้มาถือว่าเป็นดวงชะตาของท่านแล้วนะครับต่อแต่นี้ไปท่านจะเริ่มได้เก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับเริ่มที่จะประดิษฐ์ประดอยทางด้านเรื่องการงานการเงินหรือว่าเป็นหรือทางด้านเรื่องความรัก นะครับจะสมหวังดังใจหมายสิ่งดีๆกำลังจะเริ่มประเดประดังเข้ามานะครับเพราะทำไมหมอซันถึงบอกว่าสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาท่านดูเหรียญที่ท่านกำลังจะเก็บอยู่แปลว่าอะไรครับสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านเคยทำมาไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นอดีตชาติหรือปัจจุบันชาตินะครับหรือว่าที่ท่านเคยสร้างเอาไว้กับปัญหาต่างๆ ที่มีปัญหากับใครบางคนไว้ทุกสิ่งทุกอย่างได้จบได้ผ่านไปหมดแล้ว นะครับผมท่านเริ่มที่จะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วท่านจะสมหวังดังใจหมายสิ่งดีๆจะบังเกิดแก่ตัวท่าน นะครับบริวารเป็นยังไงล่ะนะครับในเมื่อนะครับคลิปนี้คอนเทนต์นี้เราพูดถึงคำเรียกว่าใครอยากคิดลองดี นะครับบริวารของท่านเป็นยังไงขอเปิดไพ่นิดนึงนะครับบริวารของท่านอยู่ในเกณฑ์ชะตาที่ดีนะกากบาทเป็นคนใจกว้างเขาเรียกว่ากล้าที่จะให้ใครบางคนแต่ว่านะครับขอเปิดไพ่อีกหนึ่งใบ นะครับโอ้มีเกี่ยวกับเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย นะครับเกี่ยวกับเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยหมอซันใช้คำว่านะครับผมอาจจะมีเทพเทวดาคอยปกปักคุ้มครองรักษาคุณอยู่ นะครับหนุนนำดวงตาหมอซันเคยทำคลิปว่าคนลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจนั้นมีเทวดาคอยเลือกคู่ให้ ถามว่าจริงไหมเราพูดไปตามตำราครับ นะครับไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดแต่ว่าในตำราเขียนไว้ดังนี้ นะครับผมคนลายมือกากบาทเป็นเทวดามาจุติ มีนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาเส้นของท่านวิ่งบ่งบอกถึงอาถรรพ์แต่ละคนได้มาไม่เท่ากัน นะครับแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับไม่ว่าจะเป็นเทวดาคู่รักของท่านนะครับตามติดตัวท่านมาในตำราเขียนไว้อย่างนั้นจะใช้คำว่าเป็นนิยายก็ยังได้เลย นะครับเรื่องราวมันฟังดูแล้วเยอะแยะมากมายสำหรับคนลายมือกากบาทนะครับบริวารของท่านจะมีเกณฑ์ที่ในลักษณะเปลี่ยนแปลงกันทันหันนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับบริวารจะมาหนุนนำทำให้ท่านเจริญรุ่งเรืองไม่ว่าจะเป็นเทพเทวดาฟ้าดินนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคยหนุนนำดวงชะตาท่านมาตลอดในชีวิต นะครับสิ่งดีๆจะบังเกิดนะครับคนลายมือกากบาทนะครับผมอาถรรพ์ตรงนี้สำคัญเป็นอย่างมาก นะครับไม่ใช่เรื่องล้อเล่น นะครับ ถ้าท่านรู้สึกว่าฉันเป็นคนลายมือกากบาทฉันมีอาถรรพ์พวกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นรูปรสกลิ่นเสียงท่านได้สัมผัสอะไรบางอย่าง บางทีท่านอาจจะเจอในลักษณะลมพัดวูบเข้ามานะครับพัดวูบเข้ามาดวงชะตาเปลี่ยนเกิดอะไรขึ้นไม่ทราบ เงินมันมาจากไหนก็ไม่รู้หล่นลงมาจากฟ้าหรือเปล่าเนี่ยนะครับอยู่ดีๆก็ถูกหวย4ใบนะครับ9งวดติดก็มีกันมาแล้วนะครับผมนี่คือลักษณะพิเศษบทใจเฮงก็ใครก็ฉุดท่านไม่อยู่นะครับด้วยบุญกุศลวาสนาที่บังเกิดนะครับบริวารก็อยู่ในเกณฑ์ชะตาที่ดี นะครับไม่ว่าจะเป็นคู่ครองบริวารอยู่ในเกณฑ์ชะตาที่ดีนะครับคอยเอาอกเอาใจตัวท่านอยู่ นะครับถ้าท่านบอกว่าไม่จริงผมเนี่ยโดนหักอกมาเยอะเจ็บปวดรวดร้าวนะครับอ๋อท่านไม่นับรักแรกครับไม่นับรักแรกนะครับรักแรกของคนลายมือกระบาดเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน นะครับทำอะไรก็รู้สึกว่า นะครับเขาเรียกว่าหนีมานะ หนีกับเรื่องราวต่างๆมาหนีถึงขั้นกับย้ายประเทศย้ายจังหวัดในตำรากล่าวไว้ดังเช่นนั้น นะครับผมกากบาท X ตรงกลางหัวใจนะครับผมใครอยากคิดลองดีนะครับของพวกนี้นะครับผมถ้าใช้คำว่าใครอยากคิดลองดีเนี่ยแปลว่าอะไรครับผมคนลายมือกากบาทนั้นถ้าเกลียดใครแล้วก็เรียกว่าเกลียดถึงกระดูกดำ นะครับเกลียดถึงกระดูกดำเลยใช้คำนี้ว่าใครอยากคิดลองดี นะครับผมไม่ใช่ให้ท่านไปลองดีครับคนลายมือไม่เกี่ยวครับหมายถึงว่าจิตใจของเขานั่นเองนะครับว่าเกลียดใครแล้วจะเกลียดถึงแบบมองหน้าไม่มองเลยนะครับถึงแม้จะมีผลประโยชน์ยังไงบางอย่างก็เกลียดถึงขั้นนั้นเลยนะครับผมถึงขั้นนั้นนะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับถ้าดวงชะตาใครอยากคิดลองดีเปิดไพ่กันดูไหมนะครับใครอยากคิดลองดีบอกได้เลยว่าอำนาจบารมีวาสนาเกิดขึ้นกับคนลายมือกากบาทนะครับอาถรรพ์ X ตรงกลางหัวใจ นะครับเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับเรื่องราวลึกลับไหมนะครับแน่นอนครับท่านจะอาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องตัดสินใจบางอย่าง นะครับยังเด็ดเดี่ยวห้าวหาญสำหรับคนลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจ นะครับตัดสินใจอะไรบางอย่างเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังในชะตาชีวิตนะครับถ้าเจอกับปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าเนี่ยนะครับท่านสามารถที่จะเอาจริงเอาจังนะครับเปลี่ยนลุคตัวเองจากเป็นคนที่หัวเราะนะครับ หัวเราะยิ้มแย้มนะครับผมสามารถตึงเครียดและแก้ไขปัญหาได้ นี่แหละครับคือคนลายมือกากบาท นะครับผมไม่ใช่พอเกิดปัญหาหัวเราะแล้วก็นั่งร้องไห้อย่างเดียว ไม่ใช่สำหรับคนลายมือกากบาทครับ ไม่ใช่ครับนะครับสำหรับคนลายมือกากบาทแล้วนะครับ เจอปัญหาสามารถที่จะตั้งหลักเข้มขรึมเอาจริงเอาจังพลิกชะตาชีวิตของท่านได้ถ้าท่านรู้สึกว่าชะตาชีวิตนั้นตกต่ำเจอปัญหาต่างๆเชื่อไหมคนลายมือกากบาทจะเป็นยังไง นะครับจะเป็นยังไงให้หมอซันทายนะครับโดยจากการดูดวงของคนลายมือกากบาทมานะครับผมเหมือนในลักษณะ จะล้มสุดก็ไม่ล้มสักที จะตายก็ไม่ตายสักทีนะครับลุกขึ้นมารอดตลอดอย่างเช่นงวดนี้ไม่มีเงินแล้วจะหาเงินสมมติถ้าไปจองรถเอาไว้ นะครับไม่รู้จะหาเงินที่ไหน นะครับสุดท้ายเงินมาจากไหนไม่รู้จนได้ นะครับโดยที่ปกติเราไม่มีทางหาเงินได้เลย นะครับหมอซันเชื่อทางด้านเรื่องนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักคุ้มครองรักษาของอาถรรพ์กากบาทเอกตรงกลางหัวใจ นะครับเชื่อเป็นอย่างมาก นะครับสิ่งต่างๆนั้นบังเกิดขึ้นกับทุกท่านณเวลานี้นะครับผมดวงชะตาท่านเป็นยังไงนะครับคล้ายกับ pick a card นะครับถ้าถามว่าใครจะคิดกองดีแน่นอนครับจิตใจท่านเด็ดเดี่ยวห้าวหาญนะครับดวงชะตาณเวลานี้ท่านเปิดคลิปนี้เหมือนกับการเลือกไพ่นะครับท่านเลือกไพ่ใบนี้อยู่นะครับดวงชะตาวาสนาต่อแต่นี้ไป ฟังให้ดีนะครับต่อแต่นี้ไป เงินทองบ้าน นะครับผมเห็นรูปไหมครับเป็นคฤหาสน์นะรูปใบนี้หมอซันจะดูไปตามไพ่แต่ละกองไม่เหมือนกัน นะครับรูปนี้เป็นคฤหาสน์พันล้าน นะครับต่อแต่นี้ไปถ้าท่านบอกว่าหนูมีเงินล้านหนึ่งก็หรูแล้ว ต่อแต่นี้ไปท่านอาจจะมีเกณฑ์ได้รับทรัพย์เงินล้าน10 ล้านนะครับถ้าท่านบอกว่าล้านหนึ่งน้อยไป10 ล้าน100 ล้านเกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับหมอซันดูทางด้านบวกนั่นเองนะครับให้ FC หมอซันนะครับสมหวังดังใจหมายประสบความสำเร็จแช่มชื่นเป็นไปได้ด้วยดีผ่านพ้นเรื่องราวร้ายๆด้วยอาถรรพ์กากบาทมันเกิดขึ้นกับดวงชะตาของท่านอยู่แล้ว นะครับและเราจะทำยังไงเราจะแก้ไขยังไงเราก็เสริมพลังบวกกันเข้าไปนะครับไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์9วัดนะไปขอพรนะครับกราบไหว้9วัดถ้าไปสายเหนือไปจุดเทียนนะครับจุดเทียนนะครับต่อเสริมดวงชะตาต่อดวงชะตานะครับให้ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองนะครับสิ่งดีๆจะบังเกิดแก่ตัวท่านแล้วรับทรัพย์รวยโชคเป็นมหาเศรษฐีนะครับไปถอยรถใหม่ป้ายแดง นะครับทางด้านเรื่องโชคลาภมีไหมมาดูกันนะครับอธิษฐานจิตนิดนึงสิครับ นะครับให้ท่านอธิษฐานจิตนิดนึงนะครับขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำดวงชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดีๆหากข้าพเจ้าเคยสร้างบุญสร้างกุศลมาขอให้ผลบุญเหล่านี้มาเกิดผลแก่ข้าพเจ้าฉับพลันภายใน30วินาทีให้สมหวังดังใจหมาย นะครับผมสมหวังดังใจหมาย พอสมเร็จแช่มชื่น ราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีสิ่งดีๆกำลังจะบังเกิดแก่ตัวท่านครับ นะครับผมโชคลาภก็จะเข้ามาถูกหวยรางวัลที่1หรือเปล่า นะครับโอ้มีเกณฑ์นะครับพระราชาถือถ้วยอยู่ มีเกณฑ์รับทรัพย์สมหวังดังใจหมายนะครับแล้วเรื่องความรักอ่ะ ข้าพเจ้าเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานความรักของข้าพเจ้ามันขึ้นขึ้นลงลงเอาแน่เอานอนไม่ได้และคนคนนั้นที่ข้าพเจ้าแอบหลงไหลอยู่เป็นยังไงบ้าง ในเมื่อข้าพเจ้า บอกว่าใครอย่าคิดลองดีกับข้าพเจ้าในที่นี้ข้าพเจ้าไม่คิดที่จะทำร้ายใครใดทั้งสิ้นแต่หมายถึงว่าอย่ามาทำข้าพเจ้าเจ็บนะครับถ้าข้าพเจ้าเจ็บข้าพเจ้าก็จะหนีให้ไกล นะครับผมมาดูซินะครับไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงคุณเป็นคนมีบุญวาสนาสามเหรียญนะบ่งบอกเป็นคนมีบุญนะครับผมจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองไม่ได้บอกนะครับผมแต่ตะกี้นี้บ่งบอกไปแล้วว่าจะร่ำรวยนะครับแต่ตอนนี้บ่งบอกถึงว่าเป็นคนมีบุญ เดี๋ยวถึงเวลาบุญกุศลวาสนาก็จะเข้ามาเอง นะครับไม่ต้องไปทำอะไรให้เหน็ดเหนื่อยมากมายบางคนดิ้นให้ตายทำงานตั้งแต่ตี 5ยังมืดนะครับผมแต่ก็เงินก็ไม่พอใช้ นะครับผมมีปัญหาต่างๆให้เขาแก้ตลอดเวลานะครับแต่ด้วยบุญกุศลวาสนาพอถึงเวลาใครก็ฉุดท่านไม่อยู่ นะครับอยู่ดีๆก็เขาเรียกว่าเงินหล่นลงมาจากฟ้า10 ล้าน100 ล้านรวย10 เท่า100 เท่าก็เป็นไปได้ นะครับผสมเร็จสมหวังดังใจหมายเทวดาจะให้โชคหรือไม่นะครับเทวดาจะให้โชคหนุนนำดวงชะตาให้ดวงเปิดสมหวังดังใจหมายต่อแต่นี้ไป นะครับผมทางด้านเรื่องสุขภาพล่ะนะครับอธิษฐานจิตนิดหนึ่ง นะครับ ข้าพเจ้าเคยสร้างบุญสร้างกุศลปล่อยนกปล่อยปลานะครับ ปล่อยวัวนะครับถ่ายวัวโคกระบือ วัวถ่ายวัวกระบือถ่ายโคกระบือนะครับถ่ายโคกระบือมามากแล้วขอให้ผลกุศลเหล่านั้นส่งหนุนนำให้ข้าพเจ้าสมหวังทางด้านเรื่องสุขภาพได้หรือไม่นะครับ The Star เลย The Star เลยอธิษฐานจิตจบปุ๊บ The Star ทันที นะแปลว่าอะไรครับแปลว่าท่านเพิ่งอธิษฐานจิตตามหมอซันนะสื่อเหล่านี้เป็นสื่อเรื่องราวเร้นลับนะท่านอย่าคิดว่าการดูดวงนี่เป็นเรื่องล้อเล่นเปิดไพ่ไปเรื่อยๆไม่ใช่นะครับ ก็เรากำลังสื่อกับเรื่องราวเร้นลับคล้ายกับการตั้งเหรียญและจุดผีเหรียญเลยจุดธูปเรียกผีเหรียญเข้าเหรียญเลย นะผมกำลังจะสื่อกับเรื่องราวเร้นลับนะผมเราเปิดไพ่ก็มีการสื่อกับเรื่องราวเร้นลับนะครับท่านกำลังอธิษฐานจิตตามหมอซันนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านกำลังดูคลิปนี้อยู่ก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญถ้าท่านคลิปนี้เด้งขึ้นมาสำหรับหน้าจอท่าน นะพอเด้งขึ้นมาหมอซันถือว่าท่านเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อหมอซันทันทีนะครับกดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับถือว่าเราเป็นกัลยาณมิตรนะครับหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่าน ต่อแต่นี้ไป พลิกชะตาชีวิตถ้ามีหนี้อยู่ต้องหมดหนี้10 ล้านต้องเหลือล้านเดียวนะครับผมปลดหนี้หมดสิน นะครับผมซื้อรถใหม่ป้ายแดง นะครับร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง เหลือกินเหลือใช้ นะครับผมไม่เจ็บไม่จนนะครับสิ่งดีๆบังเกิดแก่ตัวท่าน ถ้ามีอะไรมากดทับท่านอยู่ให้มาลายหายไปสิ้น นะผมดวงชะตาท่านกำลังจะเปิดแล้วรับทรัพย์สมหวังดังใจหมาย นะครับความเฮงความรวยบังเกิดขึ้นกับตัวท่านแล้ว นะครับผม ย้ำดวงชะตาคลิปนี้นะครับหมอซันก็พยายามย้ำดวงชะตาไปเรื่อยนะกับเรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะ ใครอย่าลองดีกับข้าพเจ้าหรือว่าเงินหล่นลงมาจากฟ้าหรือว่ารวย10เท่าครับผมหรือว่าถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะหมอซันย้ำดวงชะตาลงไปทุกคลิปนะครับผมให้ท่านดวงชะตาเปิดสมหวังดังใจหมายเปิดคลิปหมอซันคล้ายในลักษณะสื่อกับเรื่องราวนะครับสื่อกับเรื่องราวไพ่ นะครับไพ่นั้นมีครู นะครับผมสิ่งดีๆบังเกิดแก่ตัวท่านนะครับรับทรัพย์โดยโชคสมหวังดังใจหมาย นะครับผมนะครับถ้าถามทางด้านเรื่องความรักได้ไหมอ่ะหมอซันนะครับถ้าทางด้านเรื่องความรักถ้าคุณนะครับผมถามว่า ผมโสดมานานแล้วหมอซันนะครับผมมีจิตใจที่ห้าวหาญตามคอมเมนต์นี้เลยนะครับตามคอนเทนต์นี้เลยนะครับผมใครอยากคิดลองดีกับข้าพเจ้า นะครับตามคอนเทนต์นี้นะครับแต่ว่า ด้วยดวงชะตาของข้าพเจ้ามันยิ่งใหญ่นะครับมันเป็นลักษณะของปีนักษัตริย์ที่ปีนักษัตริย์ใหญ่ นะครับแล้วปีนักษัตริย์เล็กนะครับผมมันเขาแช่มชื่นแต่เราไม่แช่มชื่นทางด้านเรื่องความรักแล้วข้าพเจ้าจะมีคู่ได้ไหมเร็วๆนี้เปิดไพ่ดูกันนะครับผมถ้ามีก็คือบอกว่ามีนะถ้าไม่มีท่านต้องทำใจนะครับดูที่ดวงชะตาเป็นไงโอ้โห The Lover เกิดขึ้นนะครับท่านฟังคลิปนี้จบท่านออกไปเลยนะครับออกไปจีบสาวเลยหนุ่มๆนะครับหรือสาวๆกดนะครับแอปพลิเคชันหาแฟนเลยนะครับจะสมหวังดังใจหมาย นะครับถ้าท่านรู้สึกว่าไม่มีใครเข้ามาในชะตาชีวิตนะครับหรือว่าไปสมัครเรียนเข้าเรียนมหาลัยใหม่ นะครับผมไปหาแฟนดูสินะครับผมจะสมหวังดังใจหมายดวงชะตาท่านจะเจอคนที่ใช่ นะครับเป็นคนที่เขาเรียกว่ามันดูแล้วมันเข้ากันดี นะครับมันเข้ากันดีไม่ใช่แบบโอ้โหเขาสวยหยอดแย้มนะครับยอดแย้มนะครับสวยมากนะครับแต่เราก็หล่อแต่ว่ามันไม่ใช่มันเข้ากันไม่ได้ นะครับมันเข้ากันไม่ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปหมอซันก็จะกำลังจะทำนายว่านะครับท่านเป็นคนเปิดเองนะ คลิปนี้ถือว่ามันสื่อสารกันนะครับเปิดเองนะไพ่ใบนี้เป็นของท่านนะครับ The Lover เนี่ย นะครับผมเพราะฉะนั้นเร็วๆนี้จะมีความรักเกิดขึ้นกับดวงชะตาของท่าน ถ้าท่านที่ยังโสดจะได้แต่งงานหรือไม่นะครับผมโอ้ยต้องต่อสู้นิดหนึ่ง <laughs> ต้องต่อสู้นิดหนึ่ง โอ้ท่านลุ้นให้เป็นไพ่สองถ้วย นะครับผมต้องมีการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีกับปัญหาต่างๆนะครับถ้าเจอคู่รักแล้วเนี่ยสมหวังแล้วจะได้เจอคู่รักอ้าวก็ท่านอยากจะได้คนสวยไม่ใช่หรอ นะครับอยากได้คนหล่อมากใช่ไหมหรอนะครับผมแล้วท่านจะได้เจอแล้วแต่ว่าท่านต้องต่อสู้นิดหนึ่งนะครับอย่าดูถูกหน้าตาคนเราหน้าตาคนเราไม่เกี่ยวนะครับหน้าตาพอไปวัดไปวาได้ นะครับแต่ว่าด้วยคารมมากกว่านะครับแต่คารมอย่าเยอะเกินไป นะครับ ลักษณะต้องมีความเป็นผู้ชายและเป็นผู้หญิงอยู่ในตัวเอง นะครับผมรับรองนะครับผมสมหวังดังใจหมายรุ่งโรจน์สำเร็จรับทรัพย์นะครับผมท่านใดยังไม่สมัครสมาชิกกับหมอช่องหมอซันนะ สมัครดูนะครับ20 บาทเท่านั้นนะครับหมอซันจะมีการไลฟ์สดนะครับเปิดไพ่ย้ำดวงชะตาสำหรับสมาชิกนะครับหรือว่าจะดูดวงกับหมอซันนะครับผมกดทักไลน์มาซันนี่4289นะครับซันนี่นะซันนี่นะครับ4289นะครับกดสมัครสมาชิก นะครับหรือว่าทักไลน์มานะครับผมทักไลน์ดูดวงส่วนตัว นะครับผมดูดวงส่วนตัว 1,200 บาทนะครับผมนะครับทักไลน์มาได้ นะครับยังไม่สมัครสมาชิกกดสมัครสมาชิกสำหรับท่านที่จะดูช่องคลิปพิเศษของทางช่องนะครับกดสมัครสมาชิก50 บาทนะครับจะมีไล่เลเวลขึ้นไปเรื่อยลองเลือกดูนะครับผมที่หน้าช่องนะครับผมโอเคครับขอให้ท่านแช่มชื่นมาสำเร็จราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ สวัสดีครับ